อินจ๋า ลูก วันนี้เป็นวันเด็กนะลูกอิน เราสัญญากันไว้นะ อินเป็นเด็กดีใช่ไหมคะ เรามีงบอยู่งบประมาณ 200 บาทลูก ที่เราจะไปซื้อของเล่น แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอินรู้ไหม เราอยู่ที่แยกวัดตึกลูก แยกวัดตึก เดี๋ยวเราก็จะมุ่งสู่เลี้ยวขวามุ่งสู่ถนนเยาวราช เยาวราชเราก็จะไปโผล่ตรง Mega Plaza Mega Plaza เป็น ร้านขายของเล่น เป็นห้างที่แหล่งรวมขายของเล่นที่ใหญ่มากๆแห่งหนึ่งในประเทศลูกอิน 1-2 ชั่วโมงที่จอดรถ 30 บาท สำหรับที่จอดรถที่นี่นะครับ เราจะต้องขับรถขึ้นลิฟต์ แล้วลิฟต์ก็ปิดตัวลงแล้วอิน เห็นไหม ค่าจอดรถ 1 ชั่วโมงแรก 30 บาทนะจ๊ะ ว้าว ขึ้นมาแล้วลูกจ้า นี่ประตูเปิดแล้ว สตาร์ทรถ แล้วก็ไปกันเลย สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะท่าน
ท่านผู้ชม
ตอนนี้เราอยู่ที่
ที่
Mega Plaza
กับพลาซ่า
เนี่ย เพราะว่าวันนี้เป็นวันอะไรคะ
วันเด็ก
วันเด็ก ถึงแม้คุณลุงป้าจะให้เงินอินมาเยอะนะคะ แต่ว่าเราก็เจียดมาซื้อของเล่นจำนวน 200 บาท Today you have the budget 200 baht. You can buy anything you want. ซื้อได้ทุกอย่างเลยนะคะ ในราคา 200 บาท ให้อินไปเลือกก่อน ได้ไหมคะ ซึ่งลูกอินจะเลือกซื้ออะไรดีนะ เราไปดูที่ร้านกันเลย ที่ Mega Plaza เนี่ยของเล่นเยอะมากๆเลยลูก แล้วก็มีหลายร้าน
1
ลูกอินสามารถเลือกได้เลย
3
วันนี้เป็นวันเด็ก อินสัญญาว่าอินจะเป็นเด็กอะไรนะคะ
ดี
เป็นอะไรนะคะ
เด็กดี
เด็กดีและเด็กอะไรอีก
เด็กที่มีน้ำใจ
อ๋อเป็นเด็กที่มีน้ำใจ เป็นเด็กที่น่ารักของพ่อกับแม่ ของทุกคน โอเคไหมคะ มาพ่อฝากเงินกับพ่อไปก่อนไหมหรือว่าจะถือไปเลย
ไปเลย
สัญญาว่าจะไม่ทำหายนะคะ งบประมาณ200 บาทจะซื้ออะไรดีนะ ตื่นเต้นจังเลย ใครจะได้ของเล่น แฮนซัม
กินดิ
เย้ ไปกันเลย ไปเลยลูก go เอาลิฟต์เลยค่ะ อ้าวชั้นนี้ต้องเข้าลิฟต์เหรอลูก แล้วร้านของเล่นอยู่ชั้นไหนล่ะ ไหนอ่านก่อนได้ไหมคะ ตอนนี้เราอยู่ชั้น9เลยเหรอ โอ้โห เป็นลานจอดรถอยู่ชั้นบนสุดลูก ดังนั้นถ้าเราจะไปของเล่น RC Camera Toys Toy Lego Toy มีทุกชั้นเลยลูก เราไปเริ่มที่ชั้น1เลยไหมคะ โอเคไหม หรือว่าชั้นบนสุด มีพวกโมเดลด้วยลูก โอ้พ่ออยากไปดูชั้นโมเดลจังเลย พ่อจะไปซื้อกันพลา พ่อซื้อของเล่นได้ไหมคะ อ้าวพ่อก็อยากเล่นนะ พ่อก็อยากต่อกันพลานะลูก กลัวอะไรคะ
กลัวอันนี
อ๋อตัวเนี้ยเหรอ
้
มันคือจากภาพยนตร์เรื่องหนึ่งลูก เขาชื่ออะไรพ่อจำไม่ได้ อิมันมากับท่อ โอ้ ของเล่นเยอะแยะเลยลูก อันนี้ก็มีบ้านกระต่ายไซส์เล็กนะลูกเห็นไหมกระต่ายไซส์เล็ก
อยากเอาเวลมันน่ารัก
เอาอะไรคะ
เวลน่ารัก
เวลน่ารักเหรอลูก
โอ้เยอะมาก
เยอะมาก
อันนั้นน่ะน่ารัก
ใช่ ของเล่นเยอะมากเลยลูก
อันนี้ก็มี
ถั่วมีถั่วด้วย
ถั่ว ตาของเล่น
ว้าว ของเล่นเยอะแยะเลย
อันนี้อะไรอ่ะ
อะไรอะคะ
แป้งเบาค่ะ
คืออะไรนะครับ
แป้งเบา
แป้งเบา
ใช่
เอาไว้ปั้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ มันคือแป้งชนิดหนึ่งลูก แป้งอินเอาไว้ปั้นได้ 19 บาทวันเดียว 20 บาทวันเดียว ของเล่นเยอะแยะมากเลยอิน <laughs>
อินดู200 บาทซื้ออะไรบ้างคะ
ได้เยอะเลยค่ะ
ได้เยอะเลยอะอิน ถ้าอินเอาชิ้น
เนี่ยทางนี้ลูก
ถ้าอินเอาของแพงอะอินก็จะได้ชิ้นเดียว
อะไรทางนี้เลยค่ะ เลี้ยวเลยค่ะเลี้ยวเลยค่ะ
ถ้าอินเอาของใหญ่ของแพงก็จะได้ชิ้นเดียว แต่ถ้าเกิดว่าเอาของเล็กๆที่อินอยากได้อินก็จะได้หลายชิ้น แล้วแต่ลูกลูกอยากได้อะไร วันนี้วันเด็กพ่อให้อินเลือกเลย อยากได้อะไรบ้างอะ อินอยากได้อะไรอินไปชี้ๆก่อนนะ เมื่อกี้อินชี้อะไรนะ ไหนคะ โอ
อัน้นี้
อ๋อเอาอันนี้เหรอคะอุ้ยอันนี้25 บาทเอง เป็นอะไรคะเนี่ย โอ้25 บาทได้2 อันแน่ เป็นเครื่องทำลูกโป่งลูก แต่พูดถึง เด็ก0 ถึง 3 ปีไม่เหมาะแต่มันก็เป็นสารเคมีนะ เป็นสารเคมีพอสมควรแต่ก็ทำลูกโป่งได้สนุกสนาน อินจะเอาเหรอ ไม่เหรอคะ
อยากเอาอันนี้
อยากเอาอันนี้เหรอคะอินรู้ไหมมันคืออะไร มันคือแรบบิทเปียโน
เอาแลปิดเปียโน
อ๋ออันนี้จะเป็นเสียงแต่อันนี้จะเป็นตัวตุ่นตัวตุ่นก็จะเอาตีตัวตุ่นตัวตุ่นโผล่ขึ้นมาแล้วก็ตีมันโผล่ขึ้นมาแล้วก็ตีมันตีตัวตุ่นโป๊กๆอย่างนี้ แต่อันนี้ค่อนข้างแพงลูกถ้าอินเอาอันเนี้ยอินจะได้ชิ้นเดียว ได้อย่างละชิ้นเพราะว่าราคามัน190 บาท
เอาอันนี้กับอันนี้
ได้อันเดียวหลวงพ่อเลยบอกได้อันเดียวแต่อันนี้จะเป็นรางลูกเป็นรางไหลลงมาแล้วจะมีลูกบอลกิ้ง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 ลงมาตามราง นี่
มีงูด้วย
มีงูด้วยลูกเขาจะเป็นงูไงเอาลูกบอลกิ้งตามรางตัวนี้ เขาเอาไปต่อได้ ถ้าต่อได้สูงไหมเนี่ยมันเป็นอะไรเนี่ย
อันนี้ของผู้ใหญ่เหรอ
โอ้อันนั้นของผู้ใหญ่ลูกมันเป็นปลาเป้าอ๋อ เอาไว้ทำอะไรเขียนเล็บมั้งเอาไว้เขียน
เขีย นเล็บ
อ๋อเอาไว้ทาเล็บมันเป็นจุด
ไปทาเล็บ
เอาไว้ทาเล็บสี
พ่ออยากได้อันนี้ไหมล่ะ
แล้วแต่พ่อมีเตารีดมีโอ้ยหลายเยอะจากเย็บผ้าก็มี
อยากเอาตาเล็บ
<laughs> อินอยากได้ทุกอย่างเลย
อยากเอาอัน อยากเอา
แต่วันนี้อินมีงบประมาณจำกัดอินต้องเลือกมาดูให้ทั่วๆก่อนเผื่ออาจจะมีอย่างอื่นที่อยากได้ มีหลายอย่างเลยลูก
รถไฟ
อ๋อมีรถเทรนด้วยเหรอคะ อ๋อรถเครนเอามายกของลูก โอ้ยพวกนี้ไม่แพงลูกพวกนี้30-40 บาทถ้าอินซื้อไปอินก็อาจจะได้หลายชิ้นนะซื้อชิ้นเล็กพวกนี้
โอ้สวยมากอันนี้สวยมาก
เอาไหมล่ะ40 บาทเองเอาไหมเอาไหม
สวยมาก อันนี้ก็สวยมากอันนี้ก็สวยมาก
ใช่สวยมากๆเลย
สวยมาก
พวกเนี้ยถูกถ้าอินซื้อพวกเนี้ยมันก็จะได้หลายชิ้น
อันนี้ก็ต้องหลายชิ้นมันแปรงฟันได้
อันไหนแปรงฟันได้คะ
ดังอันนี้
อ๋อเออใช่อันนี้เป็นเซตแปรงฟันเซตคุณหมอลูกเป็น doctor set เป็นเซตหมอฟันมีเข็มฉีดยามีแปรงฟันเอาไว้เล่นบทบาทสมมุติกับคุณพ่อเวลาอินอยากเป็นหมอไง อันนี้ก็สวย นี่ตัดสินใจได้หรือยังนะอยากจะได้อันไหนเนี่ยดูทั่วๆหรือว่ามีอีกหลายอันนะ
มันแบบเจ้าหญิง
อ๋อเจ้าหญิงเหรออันนี้เราอินซื้อไม่ได้มันเกินงบอินไปมัน340 บาท
เจ้าหญิงขี่สวิงใช่ไหม
เออใช่มันแพงไปลูก ตรงเนี้ยอินไม่มีตังค์พอ
เอาบ้านกระต่ายไหม
ป้ากระต่าย380ลูก
ถ้ามีตังค์เยอะแต่อีมีตังค์นี้นะ
ตัง
อีอยากเอาอันนี้อยากเอาอันนี้อะค่ะ
อันเนี้ยเหรอโทรศัพท์เนี่ยเหรอลูก
มันคือชิดน้ำเบลก
อ๋อการคิดเลข ก็เอาไว้กดๆใช่ไหมคะอุบัติเหตุค่ะมันเป็นเสียง
ไม่เอาใกล้ๆไดโนเสาร์
อ๋อไม่เอาใกล้ๆไดโนเสาร์ไม่เป็นไรเขาเป็นของเล่นหนูเขาทำอะไรไม่ได้เห็นไหมไม่ต้องกลัวเขาเป็นไดโนเสาร์น่ารักมันเป็นพลาสติกเฉยๆมาซื้อของกันต่อ
อยาก
แต่โทรศัพท์อินมี
เอา คิดนับเลข
แต่ เครื่องคิดเลขที่บ้านอินมันมีแล้วไงลูก
มันกดแม่มันไม่มีอันนี้ติดไว้ มันไม่มีอันนี้กับลูกค้ากับอันนี้ก็ ไม่มีคิดนับเลขอย่างนี้
เหรอคะ
อัน มันเล็ก
มันเล็กเหรออินอยากได้อันนี้เหรอคะ
ใช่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 
เดี๋ยวพ่อขอดูฟังก์ชันมาก่อนนะว่ามันคุ้มค่ากับราคาหรือเปล่า
ใช่
อินอยากได้อันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่า
พ่ออยากเล่นอันไหนหรอ
เอาไว้ทำอะไรได้ไหมคะเดี๋ยวนะ มีเสียงอ๋อเอาไว้ติดติดลูกเอาไว้ติดติดเอาไว้ซื้อขายช้อปปิ้งกับพ่อ งั้นเอานี้นะ แล้วอินมีงบประมาณเหลืออินจะอันเนี้ยมัน150 บาทอินมีตังค์เหลืออีก50 บาทอินอยากได้อย่างอื่นไหมหรือจะเก็บไว้ทำเก็บไว้ซื้อขนม
เอา ไม่เอาอันนี้หรอก
ไม่เอาอันนี้หรอกอ่ะอันนี้ถือไว้เลยอ่ะถ้าอินจะเอาอันนี้อ่ะ
รถไหมล่ะเปลี่ยนเป็นรถไหมล่ะ
โอเค เอาไหนอีกคะอินมีเงินเหลืออีก50 บาท อยากได้อะไรคะ
ทำครัวอินมีแล้วใช่ไหม
มีแล้วทำครัวอินมีแล้วค่ะ
อินอยากเอาอันนี้อีกค่ะ
แต่บ้านกระต่ายอินเลือกอันนี้แล้วไงอินก็เลยไม่ได้บ้านกระต่าย
ตากระต่ายทำอะไรอ่ะ
บ้านกระต่ายก็เอาไว้เล่นด้วยกันไงลูกบ้านกระต่ายเอาไว้เล่นเป็นกระต่าย family ไง เป็นกระต่าย family เนี่ยขายของเอาไว้เล่นขายไอติมเอาไว้ทำอาหาร
แล้วก็มีมาด้วยเหรอ
แล้วก็ อันนั้นก็อยู่บนสวิงได้ด้วยเอาไปเล่นกับเซตเดิมที่อินเคยมีก็ได้ แต่อันนี้ก็จะเป็นบ้านกระต่าย แต่มันจะแพงหน่อยนึงราคามันจะแพง ให้อินเลือกจะเอาไหน
อินอยากเอาอันนี้
อันนี้ก็เอาอันนี้ป่ะงั้นก็จ่ายตังค์เลยเนาะ แต่อินยังมีตังค์เหลือนะยังมีตังค์เหลือนะคะ อินจะเอาอะไรเพิ่มอีกไหม หรือว่าจะเอาไปใส่ออมสิน หืม ดีไหม พอแล้วไหม
พอแล้ว
อ๋อพอแล้วนะคะอินมีเงินเหลือ50 บาทนี่เก็บไปใส่ออมสินนะคะ โอเคไหม
โอเค
งั้นอินไปจ่ายตังค์คุณน้าเลยลูกปะจ่ายตังค์คุณน้าเลยปะ อินเอาอันนี้ค่ะ
อินเอาอันนี้ค่ะ
อ่า
ค่ะ2 บาทนะคะ ค่ะเดี๋ยวใส่ถุงให้ค่ะ แล้วถ่ายรูปให้หน่อยนะ
<laughs> ถ่ายรูปไปด้วย
อันนี้คือเอลซ่าใช่ไหม
ใช่เป็นตุ๊กตาลูก ขอบคุณค่ะ
ทอน50บาทค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อินเอาเงิน50 บาทไปหยอดออมสินโอเคไหม
ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
เงินทอนลูกปะ อินมีตังค์เหลือทั้ง50 บาทเนี่ยเก่งมากลูก ไปกลับบ้านลูกลูกอินได้สิ่งที่ลูกอินต้องการละ พ่อยังไม่ได้กันพาพ่อเลยลูก ก็ซิล่าลูกมันเป็นโมเดลลูก ส่วนใหญ่ผู้ใหญ่เขาจะเล่นเขาจะเอาไว้ตั้งโชว์ลูกเพื่อความสวยงามและความชอบส่วนบุคคล นี่เห็นไหมอุ้ยพ่ออยากได้กันพามากเลยอะลูก นี่ของเล่นของคุณพ่อ โอ้โห
พ่ออยากได้โชว์เหรอ
พ่ออยากได้ลูกเอาไปตั้งโชว์ไงก็เอามาต่อเอามาแต่งเอามาทาสีแล้วก็เอามาตั้งโชว์
แล้วก็เอามาตั้งโชว์เหรอ
ใช่ มันเป็นงานอดิเรกของผู้ใหญ่ลูก
มันไม่เอาแตกใช่ไหม
ถ้าเด็กเล่นมันจะหักง่ายแล้วอีกอย่างมันก็แพงด้วย
พ่ออยากซื้อกันดั้มไหมอ่ะ
พ่อก็อยากซื้อแต่พ่อไม่มีตังค์ลูก พ่อเอาตังค์ไปซื้อของเล่นให้อินแล้วไง ไม่เป็นไรเนาะพ่อเสียสละให้ลูกอินได้โอเคไหม พ่อซื้อของเล่นให้อินไว้พ่อไม่ซื้อกันดั้มแล้ว
อันนี้คืออะไร
เป็นพวกตัวละครจากภาพยนตร์หรือว่าการ์ตูน comics ลูก มันจะมีซูเปอร์ฮีโร่มีตัวร้ายแล้วก็มีตัวดีมีผู้ร้ายแล้วก็มีเป็นคนดีเป็นฮีโร่ ที่ช่วยโลกอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เอาไว้ตั้งโชว์เป็นของเล่นผู้ใหญ่เหมือนกันลูกเขาเอาไว้ตั้งโชว์เอาไว้ต่ออย่างเงี้ย ใช่ไหมคะ
ของอันนี้ของเล่นผู้ใหญ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้คือ
ลูกเอ็นเห็นไหมมันมีอย่างกันดั้มอะไรอย่างเงี้ยมันมีความละเอียดอ่อนเห็นไหมมันแตกหักง่ายแต่ให้เด็กอายุน้อยๆอย่างอินเล่นน่ะเดี๋ยวตกนิดเดียวก็หักแล้วเนี่ยเรามันก็จะเสียของลูกมันเป็นอะไรที่สวยมากเลยลูก
คนร้าย
เห็นไหม
มีพิกาจูด้วย
ปิกาจูด้วยลูกมันเป็นโมเดลลูกก็มาจากการ์ตูน เป็นการ์ตูนแอนิเมะของญี่ปุ่นนะลูก พ่อชอบมากเลยลูก
ชอบมาก
ใช่แต่พ่อไม่มีตังค์ซื้อแล้วป้ากลับบ้านลูกป่ะยินได้ของเล่นแล้วเย้